ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเนยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวรถ New MG HS นะคะ เป็นรถ MG นะคะ รุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เราก็จะมองดูว่ารถคันนี้นะคะ body เนี่ย สวยใช่ไหมคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบกระจัง กลุ่มรวมดาวนะคะ ที่มีโลโก้ MG ใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าค่ะสำหรับรถคันนี้เนาะก็จะมีทั้งไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ แล้วก็
ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ จะเป็นเรดาร์จับรถคันข้างหน้านั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนไฟค่ะก็จะเป็นไฟ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว Sequential ค่ะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,500 เทอร์โบค่ะ แล้วก็ 162 แรงม้า 250 แรงบิดค่ะ รถคันนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปด้านในเนาะก็จะมาดูว่าล้อแม็กของเขาเนี่ยค่ะ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะคะ เป็นล้อสี ออกเทาๆนะคะ ก็ถึงไม่ใช่คนเทาเนาะก็จะเป็นแบบ เข้ากับ body ของรถนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ค่ะรถคันนี้นะคะจะมี จุด เปิดปลดล็อกรถตรงนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่า smart key นะคะ ก็ใช้สำหรับปุ่มพร้อมกับกุญแจรถ smart key นะคะของ New MG HS ภายในนะคะ เปิดออกมาบอกเลยว่ากว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันนะคะ ระบบจัดเต็มนะคะสำหรับรถครอบครัวแล้วเนี่ย เปิดดูเข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ารถคันนี้สวยหรูอลังการงานสร้างนะคะ นอกจากนั้นค่ะเราลองมานั่งกันดูค่ะว่ารถคันนี้เนาะมันสะดวกสบายจริงไหม แล้วก็ออปชันนะคะมันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ บอกเลยว่าเป็น soft touch โอ้โห รถคันนี้นะคะ soft touch เกือบทั้งคันเลย ภายในก็จะเป็นสีดำแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ smart key นะโลโก้ MG เนาะ ระบบเกียร์นะคะ ก็จะเป็น TFT 7 Speed นะคะ มาพร้อมโหมด manual ให้ด้วย ปุ่มต่างๆตรงนี้นะคะ เป็น option ที่ให้มากับรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะคะ โหมดการขับขี่ค่ะแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เปิดท้ายรถนะคะ รถคันนี้เป็นรถประตูไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูด้านหลังด้วย อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม เบรกมือไฟฟ้านะคะ อันนี้ auto brake hold ค่ะ แล้วก็ปุ่มช่วย ลงเขานะคะ ก็ชะลอรถให้ช้าลงนะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะ ขนาด 10 นิ้วค่ะ สัมผัสได้เป็นจอสีเลยนะคะ เปิดไฟรถมาวันนี้นะคะ บอกเลยว่าไฟรถเนี่ยจะเป็นนี่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าไฟต้อนรับนะคะ มี 64 เฉดสีเลยนะคะ สามารถเลือกสีได้ แล้วก็ ช่องแอร์ต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับหมุนวนได้นะคะ กว้างขวางใหญ่แล้วก็ บอกเลยว่า แอร์เย็นเฉียบนะคะ นอกจากนั้นเนาะปุ่มตรงนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม Piano Black ค่ะ สามารถกดขึ้นลงได้นะคะ เพื่อเลือกโหมดนะคะ ค่ะมาต่อกันด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction ตรงนี้จะเป็นการไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าเปิดไฟหน้ารถต่างๆเนาะตัวนี้ก็จะเป็นนะคะ ปุ่ม เป็นก้าน cruise control นะคะ หรือควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็น paddle shift นะคะ ก็คือปรับ เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยนะคะ ส่วนทางขวาก้านปัดน้ำฝนนะคะ รถคันนี้จะเป็นแบบ push start นะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเป็นดิจิตอลขนาด 7 นิ้วเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ รถคันนี้เบาะของเขานะคะ บอกเลยว่าโอบกอดของเรา โอ้โห นั่งแบบสะดวกสบายแล้วก็รู้สึก มันโอบเราไว้อะไรอย่างนี้เนาะเบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้า6ทิศทางด้วยเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็น ไฟแผนที่แล้วก็ควบคุมนะคะ หลังคาซันรูฟนะคะตัวนี้นะหลังคาซันรูฟของเขานะคะ กว้างขวากว้าง เขาเรียกว่ากว้าง 90% ของหลังคารถเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า เป็น กระจกตัดแสงอัตโนมัติให้นะคะ เมื่อรถคันข้างหลังเนี่ยส่องไฟมาหรือว่าไฟข้างหน้าของเขานะคะ มันแยงมานะคะ กระจกตัวนี้ก็จะตัดแสงให้อัตโนมัติเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องสัมภาระด้านท้ายรถกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ รถคันนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะ หมายถึงว่ามีตู้เย็น ตรงนี้จะเป็นแอร์เย็นๆเลยนะคะ สามารถใส่ของใส่เครื่องดื่มเวลาเรานั่งขับรถไกลๆได้ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูด้าน ผู้โดยสารด้านท้ายกันนะคะ ว้าวนะคะบอกเลยว่า เย็นเฉียบแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมมีช่องแอร์ด้านหลังแล้วก็มีที่เสียบ USB ให้อีก2ช่องเลยค่ะรถคันนี้นะคะมีที่เก็บของด้วยนะคะแบบนี้เลยนะคะก็เป็นที่พักแขนก็ได้หรือจะเป็นที่วางของแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ นะบอกเลยว่า คุ้มค่าจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันค่ะประตูไฟฟ้าแบบไหน สำหรับด้านท้ายรถนะคะตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ตั้ง4จุดนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยส่วนไฟท้ายก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดประตูท้ายกัน นี่ไงนะคะนี่ก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะก็ปรับระดับได้ตั้งแต่0ถึง 100% เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะที่เรามีมาให้กับรถนะคะแล้วก็ เก็บของได้เยอะสะดวกสบายนะคะ เบาะก็พับได้ 40-60 เลยนะคะ เอาละค่ะแล้วเราไป ด้านข้าง นะคะเบาะด้านข้างคนขับนะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันแต่ว่าอยู่ที่4ทิศทางนะคะ นี่ บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับราคาที่เนยกำลังจะพูดนะคะก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเนาะเราจะมีระบบนะคะความปลอดภัยของรถคันนี้ค่ะอยู่ที่ 25 ระบบด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเตือนมุมอับสายตาตรงนี้นะคะอ๋อนี่คือลำโพงนะคะที่เรามีให้กับรถนะคะตัวนี้ลำโพง6จุดเลยทีเดียวค่ะ นะแล้วก็สำหรับนะคะถุงลมนี่6ตำแหน่งเลยหรือว่ารอบคันนั่นเองนะคะมีถุงลมหน้า ข้างแล้วก็ม่านถุงลมนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้นะคะ New MG HS นะคะรถ SUV รถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะของแบรนด์ MG นั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับราคารถคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,119,000 บาทนะคะถ้าเทียบกับออปชั่นแล้วก็ภายในที่สวยหรูแล้วก็บอดี้ที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าราคานี้คุ้มแล้วก็ไม่แพงจริงๆค่ะโปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะคะดอกเบี้ยต่ำสุดที่ 0% นะคะนานสูงสุด 60 เดือนเลยทีเดียวใครที่กำลังสนใจหรือกำลังมองหารถ SUV แนะนำเป็น MG คันนี้นะคะบอกเลยว่าซื้อใช้คุ้มจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะพบกันกับ EP ตอนหน้านะว่าจะเป็นรถ MG รุ่นไหนนะคะแล้วเราก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นแบบนี้ไปตลอดนะคะสามารถติดตามชมของเราได้ที่นี่เลยนะคะ MG ค่ะ